สะอาดมาแลกกับอนาคตด้าน เอ ไอ ของประเทศ มาดูกันครับว่าเรื่องราวนี้เป็นยังไง คำถามสำคัญเลยก็คือ ประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนพลังงานน้ำให้กลายเป็นพลังขับเคลื่อน เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ได้ยังไงกันแน่ เรื่องราวทั้งหมดนี้มีจุดเริ่มต้นครับ มาจากการเดินทางเยือนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ ยู เอ อี ของคณะผู้แทนระดับสูงจากสปปลาว ซึ่งต้องบอกว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การไปเยือนทางการทูตแบบธรรมดาธรรมดาเลย ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แหละครับ การที่คณะผู้แทนเนี่ยนำโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีเองเลยนะ มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆ ไปยังกลุ่มทุนทั่วโลกว่ารัฐบาลลาวเอาจริงกับเรื่องนี้ แล้วก็พร้อมที่จะตัดสินใจครั้งสำคัญ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในระดับสูงสุด สิ่งที่สปปลาวกำลังทำอยู่เนี่ยนะครับ เราเรียกกันว่าการเดิมพันเชิงยุทธศาสตร์ พูดได้ง่ายก็คือการเอาไพ่ใบที่แข็งแกร่งที่สุดในมือ ซึ่งก็คือพลังงานสะอาด ไปแลกกับสิ่งที่โลกอนาคตกำลังต้องการอย่างมหาศาล นั่นก็คือพลังในการประมวลผลของ เอ ไอ นั่นเองครับ เอาละครับ มาดูกันที่ส่วนแรก ไพ่ตายของเราคืออะไรกันแน่ แล้วอะไรคืออาวุธลับที่ทำให้แผนการนี้มันดูเป็นไปได้ขึ้นมา คือก่อนอื่นเลย เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า อุตสาหกรรม เอ ไอ เนี่ยมันเปรียบเสมือนอสูรกายที่หิวโหยพลังงานตลอดเวลาเลย คำถามก็คือ แล้วพลังงานแบบไหนล่ะที่อุตสาหกรรมนี้ต้องการมากที่สุด และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย อย่างที่เห็นในสไลด์นี้ พลังงานแสงอาทิตย์ หรือลมเนี่ยมันมีความไม่แน่นอนอยู่ เดี๋ยวมา เดี๋ยวหาย แต่พลังงานน้ำจากเขื่อนของลาวเนี่ยคนละเรื่องเลยครับ มันคือพลังงานที่มั่นคง เสถียร ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน และนี่คือสิ่งที่ศูนย์ข้อมูล เอ ไอ ที่กระหายพลังงานเนี่ยต้องการมากที่สุด ด้วยความสามารถในการผลิตพลังงานที่เสถียรและก็ต่อเนื่องแบบนี้นี่เองครับที่ทำให้ลาวได้รับสมญานามที่เหมาะสมมากๆเลยว่าแบตเตอรี่แห่งเอเชีย คือเป็นแหล่งพลังงานที่เชื่อถือได้สำหรับทั้งภูมิภาค เอาละครับ